นี่คือของกินที่แพงที่สุดในโลก
30 ล้าน 20 ล้าน 20 ล้าน 15 ล้าน 15 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้าน
ตรงหน้าทั้งหมดนะครับ 120 ล้าน
เป็นของ
เกี๊ยวน้ำพิเศษค่ะ ไข่ต้ม